คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะฮะวันนี้ก็มาตะลุยกันกับเกมนี้เลยครับพี่ช้างเรา Ganesha Gold นะครับโอ้โหเป็นเกมเก่าจากค่าย พี จี แต่บอกเลยว่าหรรษาแน่นอนวันนี้ฮะเอาละเราวันนี้เราเข้าเล่นจาก Slot to Play ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับกดเริ่มเกมกันเลยมา เอาละดูอัตราการแตกครับอัตราการแตกก็จะมีประมาณนี้เลยมี scatter สามตัวนะครับมีการเก็บสะสมตัว Y เพื่อเพิ่มตัวคูณด้วย โอ้ถือว่าเล่นง่ายๆแต่กำไรงามแน่นอนครับวันนี้วันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ประมาณนะประมาณอยู่ที่แปดร้อยบาทเท่านั้นครับแล้วเราเล่น bet ละสิบแปดบาทมาดูกันว่าวันนี้เราจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมนะครับหรือว่าจะหมดตัวกันนะครับสำหรับใครที่มีต้นทุนน้อย ต้องดูคลิปนี้เลยครับต้องดูคลิปนี้เลยว่าเกมนี้แตกหนักแล้วก็พลิก เกมให้เราได้กำไรเยอะนั้นจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมาไปดูกัน วันนี้เราเข้ามาก็โอ้โห scatter มาแบบรัวๆเลยนะแต่ว่ามาแค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชมมาไม่ครบสามนะครับเราต้องการ scatter แค่สามตัวเท่านั้นครับวันนี้ หนึ่งตัวอีกแล้ว หนึ่งตัวอีกแล้วแต่ว่ามาทุก spin ขนาดนี้มีลุ้นนะท่านผู้ชมมีลุ้นแน่นอนนะว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่าสำหรับ scatter ของเรา เฮ้ยสองสามสามอ่ะสามสามโอ้โหสามไม่มานะผู้ชม เอ้ยโอ้โหต้นทุนเราเหลือสี่ร้อยแล้วฮะตอนนี้สถานการณ์แบบโอ้โหตึงมาก ตึงมือมากจะหมดตัวไหมเนี่ย scatter scatter ต้องมาแล้วนะเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับเกือบแล้ว มาไหมล่ะมาไหมถึงตรงนี้ ถึงตอนนี้ยังไม่มา โอ้โห ไม่เป็นไรครับผู้ชมระหว่างนี้ก็ขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์โอ้โห scatter มาครับกดไลค์ปุ๊บ scatter มาเลยครับผู้ชม กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วมาแตกมันๆแบบนี้ด้วยกันทุกวันเลยครับมีให้ดูทุกวันเลยทีเดียว scatter มาแล้วครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าวันนี้เราจะ ได้ตัวคูณเท่าไหร่แล้วก็จะแบบต่อต่อลมหายใจให้เราได้ไหมนะครับท่านผู้ชม อุ้ยดอกนี้เด้งขึ้นไปกลายเป็นคูณสี่เออรางวัลก็โตมาก่อนเลยครับท่านผู้ชมอย่างน้อยๆนะต่อขึ้นไปสัก หนึ่งพัน นะ ขอต่อต้นทุนขึ้นไปสัก หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชมรอบนี้นะ อืม น้อยน้อยยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ อุ้ยเงียบเหลือห้า spin นะครับท่านผู้ชม ต้องลุ้นละอุ้ยโอ้โหนี่คูณหกแน่นอนคูณหกไปคูณหกเจ็ดสิบสองคูณหกโอ้โหเรียบร้อยดอกนี้ก็รางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งฮะ มาอีกหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม เท่าไหร่วิ่งเข้าไป สาม ถึงสามไหมสองร้อยแล้วตอนนี้ถึงสามร้อยไหม นี่ mega win มาแล้วครับท่านผู้ชมและและถึงถึงไหมซูเปอร์ไหมโอ้โหไม่ถึงซูเปอร์นะครับสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับ ตอนนี้แตกรวมๆอยู่ที่หกร้อยกว่าบาทแล้วครับท่านผู้ชม เหลืออีกสอง free spin ครับ วิ่งเงียบเลยรอบสุดท้ายขอหน่อย โอ้โหไม่เป็นไรครับรอบสุดท้ายไม่เข้าได้มาอีกเท่าไหร่ หกร้อยห้าสิบหกบาทนะครับท่านผู้ชมกดรับมาเนาะแล้วเราไปต่อเลยตอนนี้เหมือนเป็นการ reset นะครับต้นทุนเรากลับมาอยู่ที่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมเอาละไปต่ออีกสักพักครับ ใครที่เข้ามาแล้วอยากเล่นเกมมันๆเกมสนุกๆแบบนี้นะเข้ามาเล่นได้ที่ Slot to Play นะท่านผู้ชม Slot to Play นะครับแหล่งรวมความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวเอาแม่ผู้ชมไว้ในที่เดียวนะครับสามารถเลือกเล่นได้ทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับผู้ชมอุ้ย scatter มา scatter มาอีกหนึ่งไหมอืมมาแบบ หลอกๆก่อนนะครับมาหลอกๆก่อนหนึ่งรอบครับเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะ อืม Slot to Play นะครับแหล่งรวมความมันนะท่านผู้ชมอยากเข้ามาจัดเลยโอ้รางวัลก็โตไม่ต้องเข้า scatter ก็ก้อนโตได้ฮะ ดอกนี้หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทครับท่านผู้ชมโอเคโอเคตอนนี้ยื้อกันอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับแสดงว่ารางวัลใหญ่ต้องมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ต้องมาลุ้นกันเลยว่าจะมาไหม scatter มาจอดจอดโอ้โหไม่มี เฮ้ยแต่ว่าได้ตัว K นะ ตัว K เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะร้อยแปดบาทครับผู้ชมไปต่อนะครับตอนนี้เราเล่น bet ละสิบแปดบาทเท่านั้นเองแต่ว่าแตกบันเทิงมากครับผู้ชม แตกบันเทิงมากตอนนี้คือเรายังได้กำไรอยู่นะเราเริ่มประมาณแปดร้อยบาทนะครับ นี่โอ้โหพวงมาลัยพวงนี้ครับมาอีกเท่าไหร่พวงมาลัยพวงนี้ ร้อยแปดบาทอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากยังไงเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องตีสิปั่นของเรากันด้วยนะพี่ตีก็หวังแค่ท่านผู้ชมมีความสุขความบันเทิงนะครับและเป็นแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาเล่นนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับอย่าดูคนเดียวเด็ดขาดครับของมันๆของดีๆแบบนี้ ชวนเพื่อนนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่มานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันได้ครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหนน่าเล่นเกมไหนมันนะท่านผู้ชมนะอุ้ยตัววายมารัวๆเลยว่ะแต่ว่า scatter ไม่ยอมมานะท่านผู้ชมนะ ดีเชิงเทียนเชิงเทียน โอ้แตกดีมากวันนี้คือยื้อกันอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ นี่อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยขออีกหน่อย อืมตอนนี้คือลุ้น scatter อย่างเดียวเลยนะผู้ชม เกมนี้นะครับเป็นเกม Ganesha Gold นะไม่ใช่กานิชาฟอร์จูนนะผู้ชมเห็นเป็นช้างเหมือนกันไม่ใช่นะเลื่อนลงมาด้านล่างหน่อย ในตระกูลของค่าย พี จี นะครับค่าย พี จี เนาะเกมนี้ก็เก่าแล้วแต่ว่ายังแตกดีนะครับบางทีอาจจะแตกดีกว่า Ganesha Fortune ด้วยนะครับผู้ชม Ganesha Gold นะครับจากค่าย พี จี นะครับ ดู scatter มาเริ่มเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาให้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า scatter จะตีปิดให้เราเลยเปล่ามา ขออีกอขออีกแค่ตัวเดียวไม่มา เมื่อกี้คือลุ้นตัวโกงเลยนะครับถ้าปิดแบบสวยๆนี่จะดีมากเลย อือตอนนี้เหมือนจะ กลับมา reset เริ่มต้นนะครับเหมือนต้นคลิปแล้วเหลือเจ็ดร้อยแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ double touch สักหน่อยนะ double touch เข้าไปนะครับเพื่อเรียกรางวัลใหญ่มาสักหน่อยตอนนี้รอนานแล้วนะรางวัลใหญ่ไม่มาสักที เอาละหมดเป็นหมดเอาวันนี้ หมดเป็นหมดนะครับผมจะทุ่มสุดตัวไปเลยครับท่านผู้ชม พี่ตีบอกว่าสั่งลุยสั่งลุยครับ scatter สอง ไม้ไม้โอ้โห อือหือ เรียบ เรียบหมายถึงกินเรียบ scatter สองอีกแล้วครับต้องมาสามแล้วนะ เรียบร้อยจัดไปสี่เลยครับท่านผู้ชมขอสามจัดไปสี่ครับอืมยังไงสูตร double touch ของเราก็ยังใช้ได้นะท่านผู้ชม โอเคสี่ตัวสิบห้า free spin ครับดอกนี้ต้องบันเทิงแน่นอนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทมาแบบรัวๆแน่นอนครับท่านผู้ชม เอาละไปต่อครับ มาไหมขอตัววายรัวๆเลย ตัวคูณแบบพุ่งๆนี่คูณสี่แล้วตอนนี้ไม่แตกไม่เป็นไรขอตัวคูณพุ่งๆก่อน ขอให้สามรอบหลังแบบแตกรัวๆอุ๊ยโอ้โหเรียบร้อยดอกนี้คูณหก ยี่สิบห้าคูณหกครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวกแน่นอนนะดอกนี้นะ ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อ่าเรียบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทครับท่านผู้ชม โอ้ยตัววายมาอีกแล้วตัววายมาอีกแล้วเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไป คูณหกครับดอกนี้โอ้โหรางวัลก้อนโตมาแบบรัวๆเลยครับท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตมาแบบรัวๆเลยทีเดียว เท่าไหร่ดอกนี้สองร้อยแล้วสามร้อยไหมโอ้ไม่ถึงสามร้อยนะครับ โอเค คูณแปดมา ยี่สิบสี่คูณแปดนั่นไงเดี๋ยวซิว่าจะถึงตอน ที่เราแบบบันเทิงหรือเปล่าระดับซุปเปอร์หรือเปล่านะครับไม่ถึงซุปเปอร์นะ ไปต่อครับท่านผู้ชม ตัว วาย ก็ยังทำงานรัวๆตอนนี้ free spin เหลือสี่ครั้งนะครับ ต้องการตัวคูณแบบเยอะๆนะครับอีดอกนี้เหมาจอเลยนะท่านผู้ชม คูณสิบครับหนึ่ง สอง สอง จุดศูนย์สี่ เอาละคูณสิบเข้าไปจะได้เท่าไหร่พันเท่าไหร่ครับพันยี่สิบสองหรือเปล่า พันสองร้อยยี่สิบสี่หรือเปล่าครับ วิ่งกันไปโอ้โหระดับเมกะมาแบบนี้ครับบันเทิงแน่นอนยังไงเราแบบได้กำไรแบบรัวๆแน่นอนครับตอนนี้ อืมวิ่งกันไปแปดร้อยนะครับ เก้าร้อยระดับซุปเปอร์มาให้เราเห็นแล้วครับนี่แหละนี่แหละนี่คือความบันเทิงครับแจกแบบหนักๆนี่ครับโอ้หนึ่งสองสองสี่นะครับมาแล้วครับ เอาแล้วเหลือ free spin อีกแค่หนึ่งครั้งครับและตัว วายแบบนี้ ขึ้นไปคูณสิบสองครับดอกนี้ยี่สิบเจ็ดคูณ สิบสองได้เท่าไหร่ ถึง หนึ่งพัน ไหมนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าถึง หนึ่งพัน ไหมฮะ โอ้โหกดไลค์เลยนะกระทืบไลค์เข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมกระทืบไลค์เข้ามาเลยไม่กะครับสามร้อยยี่สิบสี่ครับและดอกสุดท้ายปิดแบบสวยๆสามสิบหกคูณสิบสองเท่าไหร่ว่ามา อืมถ้าได้อีกตัวหนึ่งนะคูณสิบสี่นี้จะบันเทิงเลยนะท่านผู้ชม เท่าไหร่รางวัลก้อนโตมาแล้วครับท่านผู้ชมและถึงระดับเมกะไหมปิดท้ายด้วยเมกะหรือเปล่า เรียบร้อยครับถึงเมกะจนได้ครับท่านผู้ชมและวิ่งต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โอ้โหนึกว่าจะถึงระดับซุปเปอร์นะไม่เป็นไรครับปิดท้ายที่ระดับเมกะครับรางวัลรวมทั้งหมด สองพันหกร้อยสิบสี่ บาทนะครับกดรับมาเป็นเรียบร้อยรางวัลนี้โอ้โหบันเทิงจริงกำไรล้วนๆครับท่านผู้ชมไปดูกำไรกันเลยครับท่านผู้ชม เราได้กำไรมา สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทครับวันนี้คุ้มสุดๆเลยทีเดียว bet ละสิบแปดบาทเท่านั้นเองวันนี้ต่ำ เล่น bet ต่ำนะแต่ได้มา สองพัน กว่าบาทนะท่านผู้ชมยังก็ฝากนะครับสำหรับ Ganesha Gold นะครับจากค่าย พี จี ครับฝาก Slot to Play เอาไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตีนติปันของเรากันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ